เทคนิคในการที่จะ ใส่วัสดุเฮา หลังจากที่เฮาตัดไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีวัสดุเหลือน้อยนะครับ แล้วก็จะทำให้มันนอกได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเอาตัวนี้ไปแจ้น้ำก่อนนะครับเปล่าซับนะครับ แต่นี่ผมทำสดๆนะครับ การแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าเราจะหองปืนก่อนนะครับหองปืนรอบๆนี้แล้วก็จะใช้ใบไม้นะครับ ใบไม้ มักนะครับ ใส่เพื่อจะอุ้มน้ำนะครับ ใบไม้มักที่มีค่อนข้างที่จะย่อยสลายแล้วนะครับ มาอัดรอบๆนะครับ ก็ประมาณสัก เกินหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะล่อรากแล้วก็ขึ้นความชื้นมันหรือให้มันนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็จะตามด้วยบะเป้าซับ เหมือนเดิมนะครับอัดไป อันนี้คือ เทคนิคที่จะทำให้ มันอุ้มน้ำนะครับ ก็จะได้ กระถางที่เราขยายพันธุ์ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ พร้อมที่จะใส่ลวดแล้วก็ไปแขวนได้นะเคล็ดลับแห่งอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่ เราใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยถ้าจะให้มันงามตลอดนะครับ ใบเขียวงามตลอดก็คือว่าเอาไว้ที่ร่มลำไรนะครับบ่ให้โดนแสงแดดจัด
ครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ วิธีการทำกระถางไม้แขวนโดยใช้เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็ วิธีการขยายพันธุ์เฟิร์นสไบนางนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็เทคนิคต่างๆด้วยกันเลยนะครับ
ตอนนี้ผมจะตัดเหล็ก2ขนาดก่อนนะครับ จะมี ขนาดนี้ นะครับ15 เซน นะครับ15 เซน ผมจะใช้ตัวหนึ่งประมาณ6 เส้นนะครับ ครับ ประมาณ6ตัวนะครับ ก็ความยาว15 เซน แล้วก็ แฮมขนาดหนึ่งก็คือ ตัวนี้ยาว1.10 เมตรนะครับ1.10 เมตรนี่ผมจะทำเป็น วงกลม ตัวตั้งบนกับตั้งลุ่มนะครับ แล้วก็จะเชื่อมด้วยตัว15 เซนตัวนี้6ตัวนะครับรอบนะครับ แล้วก็จะต้องมีตัวไขว้ก้นแหม2เส้นนะครับ เดี๋ยวความยาวผมจะดูจาก การวงกลมของตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดเหล็กตั้งก้นแหมกำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการวงกลมเหล็กตัวนี้ครับ การดัดวงกลมนะครับ เดี๋ยวผม จะดัดแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะดัดแบบนี้ก่อนนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วผมจะเชื่อมตัวนี้ให้ติดกันก่อนนะครับ เชื่อมตัวนี้ให้ติดกันก่อน พอมันติดเสร็จแล้วผมจะใช้ค้อน ตุ๊บ วงกลมให้มันใกล้เคียงนะครับ โอเคครับ นี่ผมดัดเหล็กได้แล้วนะครับ เหล็กที่เหลือยาวๆนี่ผมจะไว้ทำก้นมันนะครับ เผื่อ บปอนะครับ ผมได้ประมาณ14เส้นที่ผมดัดวงกลมนะครับ ก็ได้ประมาณ7กระถางนะครับ เพราะกระถางหนึ่งจะใช้2เส้นนะครับ เดี๋ยวผมขั้นตอนต่อไปผมจะเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ ดัดให้เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการจะเชื่อม เหล็กที่อยู่ประมาณนี้นะครับ โดยใช้ตัวนี้ ผมใช้6จุดนะครับ6ตัว โดยเฉลี่ย วางเฉลี่ยด้วยสายตา โอเค เมื่อได้ตำแหน่งคร่าวๆนี้ก็เชื่อมเลยนะครับ ดันเหล็กขึ้นตรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเหล็ก แถมตัวหนึ่งนะครับ มาใส่ตางบน
ครับ หลังจากที่ผมเชื่อมเหล็ก 6 เส้น 15 เซนเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาปิดก้น กากบาทแหมรอบหนึ่งนะครับ ความยาวก็เอาตาม วงกลม เหล็กวงกลมเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะของกระถางออกมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาสับ บ่าป๊าวสับเพื่อเตรียม ใส่เป็นวัสดุปลูกนะครับ ครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาตัด ตาข่ายพลาสติกนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ความสูงของมันก็น่าจะอยู่ประมาณ 17 เซนนะครับ ผมเผื่อไว้ 2 เมตร 2 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะมาใส่ตัง รอบข้างนะครับ อันนี้คือชิ้นที่ 1 นะครับ เราวัดความยาว แล้วก็เผื่อไว้ประมาณสัก 5 เซน แล้วก็ตัดนะครับ หื้อมันทับกันนะครับ ครับ ก็จะได้ลักษณะของตาข่ายตังข้างแล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาตัดตาข่ายแหมชิ้นหนึ่งเพื่อจะใส่ก้นนะครับ วงกลม ก็เผื่อไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ หื้อมันใหญ่กว่าวงกลมประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาใส่ลงไปจัด หื้อมันลงตั๋วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะมาตัดลวดนะครับ ลวดนี่ก็ตัดประมาณสัก 6 เซนนะครับ 5 เซนถึง 6 เซนนะครับ แล้วก็ตี้เฮาจะมามัดนะครับ มัดก็ง่ายๆ นะครับ พอเฮาจัดตังข้างมันแล้วนะครับ ผมจะเอาลวดงอเป็นตั๋วยูนะครับ แล้วก็แตงเข้าไป แล้วก็ รัดรอบเดียวนะครับ รัดหื้อมันพออยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเฮาปลูกเนี่ย วัสดุมันก็จะดันหื้ออยู่ตั๋วนะครับ ครับ ก็จะจัดการมัด ทั้งตังข้างและตังลุ่มนะครับ หื้อเรียบร้อยนะครับ
ผมซื้อเหล็กมานะครับ ก็3เส้น แล้วได้ทำกระถางนี้ได้7ใบนะครับ บางส่วนผมปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวที่เหลือนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ดูพร้อมกันนะครับ ผมจะขยายเฟิร์นสไบนางตัวนี้นะครับ ซึ่งมัน เพาะไว้นักนะครับ ผมปลูก ที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์เพื่อ ขายนะครับ แล้วก็เอาไว้จัดสวนนะครับ มันจะมี ไหลขึ้นมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือหนึ่งก่อของมันที่ผมกำนี่ ครับ อันนี้คือแล้วก็ตัวนี้ในกลุ่มนี้ก็จะมีประมาณ2ก่อนะครับ ก็จะได้ประมาณ3ก่อนะครับ ส่วนอันนี้คือเตาล้างหน่วยเตาล้างที่มันขึ้นมานะครับ เม็ดเตาล้างนะครับ ครับ เฟิร์นสไบนางนี่ขยายพันธุ์โดยการแยกก่อนะครับ แล้วก็ผมจะต้องใช้มีดคมๆนะครับ ที่จะ ปาดก่อตัวนี้ให้มี ดินของเก่าของมันติดตัวนะครับบ่ให้ ดินมันบ่แตกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะมีหากมันรัดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแยกก่อครับ แล้วก็จะใช้บะเป้าซับ บะเป้าซับก็ที่หั่นในคลิปนะครับ ที่ผมซับไว้นะครับ แล้วก็ ตินก็บ่ต้องเอาตินน้อยนะครับ ติน ใหญ่ ประมาณนี้นะครับเราจะอัดลงไปใน ภาชนะที่ผมได้ทำไว้ขึ้นมานะครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาออกจากกระถางก่อนนะครับ กระถางจะเป็นแบบนี้นะครับ ออกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะใช้มีดนะครับผ่า ก่อแบ่งก่อนะครับ ครับก็จะได้มาแล้วหนึ่งก่อนะครับ อาจจะมี ใบหักนะครับ แต่ก็บ่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ใบหักก็หักออกไปเลยนะครับ ส่วนต้นเต่าล้างนี่ก็ ดึงออกก่อนนะครับ นี่คือต้นเต่าล้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ เต่าล้างนี้ถ้าจะขยายพันธุ์ก็ ตัดรากนี้ออกครับตัดรากประมาณนี้ออกนะครับเต่าล้าง ตัดรากประมาณนี้ออกนะครับเสร็จแล้วเรา ก็ไปชำได้นะครับ ชำในดินดินก็ต้องอยู่ระดับนี้นะครับ ดินอยู่ระดับนี้ครับ 4-5 ต้นรวมกลุ่มกันนะครับมันเวลามันใหญ่มากก็จะเป็นก่อจัดสวนได้งามครับตัวนี้เต่าล้างนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาละนะครับ แบ่งมานะครับตัวนี้ก็ใช้กรรไกรตัดออกก็ได้นะครับตัวนี้ ครับก็จะได้มา อันนี้คือ1ก่อนะครับจากที่ว่าต้นแม่มันนะครับ ก็จะได้ประมาณ3ก่อนะครับ ตัวนี้เราขยายพันธุ์แล้วก็ ผ่านไปประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับมันก็จะแน่นมานะครับเราก็ไปจัดสวนไปแขวนไป ขยายพันธุ์ต่อได้หรือว่าไปจัดสวนได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับอันนี้เทคนิคในการที่จะ ใส่วัสดุเรา หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีวัสดุเหลือน้อยนะครับแล้วก็จะทำให้มันนอกได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีต้องเอาตัวนี้ไปแช่น้ำก่อนนะครับเปล่าซับนะครับแต่นี่ผมทำสดๆนะครับการแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าเราจะหองปืนก่อนนะครับหองปืนรอบๆนี้แล้วก็จะใช้ใบไม้นะครับ ใบไม้ หมักนะครับ ใส่เพื่อจะอุ้มน้ำนะครับใบไม้หมักที่มีค่อนข้างที่จะย่อยสลายแล้วนะครับ มาอัดรอบๆนะครับ ก็ประมาณสัก เกินหนึ่งนะครับเพื่อที่จะล่อรากแล้วก็ขึ้นความชื้นมันหรือให้มันนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับใส่ประมาณนี้ เราก็จะตามด้วยบะเป้าซับ เหมือนเดิมนะครับอัดไปอันนี้คือ เทคนิคที่จะทำให้ มันอุ้มน้ำนะครับ ก็จะได้ กระถางที่เราขยายพันธุ์ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ พร้อมที่จะใส่ลวดแล้วก็ไปแขวนได้นะครับ ครับ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ เฟิร์นสไบนาง นะครับโดยการแยกกอนะครับ แล้วก็ส่วนเทคนิคที่ผมบอกตะกี้ก็คือว่า ต้องเอาบะป๊าวสับไปแช่น้ำก่อนนะครับแต่ถ้าทำสดๆก็ต้องมีไอตัวที่ให้ความชื้น อุ้มน้ำไว้เพื่อล่อรากมาให้ มันช็อกนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่ง แยกก่อมาแล้วนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราใส่นะเราต้องประคองใบไว้นะครับก้านใบไว้เพราะมันงามที่ก้านใบเมื่อคือก้านใบมันจ้ำนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีต้องทำประมาณ2คนนะครับกำคนหนึ่งแล้วก็ใส่วัสดุปลูกคนหนึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะใช้ลวดนะครับที่ผมได้เนี่ย3เส้นนะครับหาตำแหน่งให้มัน balance กันนะครับ ครับ ให้ balance กันแล้วก็ มัดที่จะเตรียมแขวนนะครับ ครับอันนี้ผมก็ หาที่แขวนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แรกๆมันอาจจะดูบางๆนะครับ ดูมันแน่นนะครับ ก็ มีบางอันที่แน่นนะครับที่ผมไม่ได้แยก ผมเอาลงทั้งชุดเลยนะครับมันก็ พอดูดีขึ้นนะครับ แต่ที่บางๆก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็เคล็ดลับแห่งอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่ เราใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยถ้าจะให้มันงามตลอดนะครับ ใบเขียวงามตลอดก็คือว่าเอาไว้ที่ร่มลำไรนะครับบ่ให้โดนแสงแดดจัด อย่างของผมตั้งบนเนี่ยก็จะเป็นสแลนแล้วก็จะมีต้นไม้ ใหญ่แหมชั้นหนึ่งนะครับ นี่ลมไม้ใหญ่ นะครับต้นนี้ต้น จามจุรีนะครับ ก็ เฟิร์นสไบนางนี่จะเป็นไม้ ที่ชอบร่มลำไรนะครับ บ่ชอบแสงแดดจัดนะครับ โอเคครับ ก็ได้แล้วนะครับขยาย เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะทำแม้แขวนนะครับแขวนไว้เรื่อยๆ ครับ นี่ก็เป็นหน้าร้านนะครับก็จะมี ไม้ดอก ครับเฟื่องฟ้าอยู่หน้าร้านที่โดนแดดจัดนะครับ ส่วนในร่มนี่ก็จะเป็น ไผ่ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นไม้ลำไร ก็ชอบแดดจัด แล้วก็มีดินผสมปลูกนะครับ ดินผสมปลูกก็ทำเองนะครับ ครับ สไบนางผมก็เอาแขวนไว้ ตรงด้านหลังนี้นะครับที่หั่น โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับ